มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถึงขั้นนี้แล้วหนุ่มโพสต์ ช่วยกันเก็บตะวันทะลุวัง ลั่นครั้งหน้าจะจับโยนจากสกายวอล์ก ทำเอาโลกออนไลน์ถึงกับวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากขณะนี้ภายหลังจากวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์อายุ 20 ปีสมาชิกกลุ่มทะลุวัง และนักกิจกรรมอิสระ จากกิจกรรมทำโพลขบวนเสด็จที่สกายวอล์ก BTS สยามสแควร์ โดยระหว่างนั้นได้มีการปะทะกับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ล่าสุดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ในโลกโซเชียลมีเดียต่างมีกระแสพูดถึงโพสต์ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าช่วยกันเก็บตะวันเป็นคนแรก เชือดไก่ให้ลิงดูอาวุธในมือทุกคนเตรียมพร้อมให้ดี นอกจากนี้ยังมีการระบุว่าครั้งหน้าเจอกันจับโยนลงสกายวอล์กทุกอย่างจบทุกคนเห็นด้วยไหม แต่ว่าอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปต่างมีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์ มองว่าหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจริง จะเกิดความวุ่นวายตามมาอีกมากมาย ซึ่งการกระทำแบบนี้ไม่ถูกต้องอย่างมาก ไม่ต่างอะไรจากคนชั่วในสังคม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ